เราเป็นใคร มอมแมม คำขวัญประจำกลุ่มติดยาไม่ดีติดพี่ดีกว่าน้อง
เออ ติดพี่ว่าน้อง
เพลงประจำกลุ่ม หนึ่งสองสามเอามาเกเอดอน
เอาขึ้นไม่ได้ โอเค รวมไปแล้วหนึ่ง
อันแรกนะคะเป็นทูลกระหม่อมค่ะเป็นคนก่อตั้ง TO BE
จ้ะ เออ
อันที่สองนะคะก็จะเป็นวันเกิดของทูลกระหม่อม
ให้คนกลัวลูกโป่งจิ้มลูกโป่ง
อันที่สามจะเป็น
หุยทำไมไม่ตกใจกันนะ
วันก่อตั้ง TO BE Number One
จ้ะวันที่เท่าไหร่ลูก
วันที่15กรกฎาคม2545ค่ะ
จ้ะ กางแขนออกลูกกางแขนออก
แล้วก็อันนี้เป็นสามกอนะคะสามยอไม่มีข้อลูกโป่งหล่นนะคะก็จะเป็นกรรมการกองทุนกิจกรรมค่ะ
อ๋อผิด ที่รุ่นพี่นะคะ
การแข่ง
เออ
เดี๋ยวเลยกรรมการกองทุนกิจกรรมค่ะ
เออ เออเอออันนี้เลิศเลยอันนี้ครบนะกรรมการกองทุนกิจกรรมเลิศ
แล้วก็ อันนี้นะคะเป็น
จิ้มลูกกลางก่อนเถอะคืออะไร
อันนี้เป็นครบรอบ TO BE ปีนี้22 ปีค่ะ
โอเค เออ
อันนี้เป็นโลโก้ TO BE Number One ค่ะ
อืม นี่
อันนี้เป็น TO BE Idol ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นศูนย์เพื่อใจ
ศูนย์เพื่อนใจ
เพื่อนใจค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเพลง TO BE ค่ะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เพลงหรืออะไรเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดเป็นเพลงหรือเป็นอะไรคะ
เป็นคำขวัญ
ถ้าเพลงคือเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา
อ๋อเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาค่ะ
แต่อันนี้ถ้าเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดมันคือ
คำขวัญ
คำขวัญจ้ะโอเค
อันนี้เป็นอีกเพลงค่ะเก่งเก่งและดี To be number one
อันนี้ถูกต้องค่ะ โอเค
นี่นวัตกรรมของยาเสพติดนะครับเป็นยาบ้าตัวร้ายนั่นเองครับ ก็คือ
นี่ครับ
ยาบ้านี่คนที่ไม่ควรเลยก็คือทุกคนเนี่ยไม่มีใครควรเสพยาบ้านะครับ
ค่ะ
ไม่สูบไม่ดูดไม่ฉีดไม่ลองไม่ตายนั่นเองครับ ม
เออี
คือถ้าเราติดยาบ้าเนี่ยติดใจนี่ย่ำแย่สภาพแย่มากกว่าตอนนี้ครับ
อืม
ก็คือยาบ้าก็คือมี วิธีหนียาบ้าก็คือมีเตรียมใจคือเตรียมใจการที่จะไม่ติดละเลิกติด แล้วก็มี คือเสพบรรยากาศคือไปเที่ยวข้างนอกให้แบบเสี่ยงแทนที่จะไปหาวิธียาบ้าครับแบบไปเที่ยวแทนดีกว่าครับ แล้วก็มีออกกำลังกายออกกำลังกาย
อือหือ
ทุกวัน แล้วก็มี อดอบายมุขนะครับ
อด
ส่วน ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่แบบเกี่ยวกับของเสพติดนะครับ เฮ้ย แล้วก็โทษของยาบ้าก็คือใจสั่น แล้วก็หัวใจเต้นเร็วสมองเสื่อม
อืม
ประสาทหลอนหวาดระแวงแล้วก็เสียสติอาจจะเป็นบ้าได้ครับเป็นบ้า
เออ
ขอคำขวัญตรงนี้นะครับไม่เสพดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเธอ
เออ
ขอบคุณครับ
ใช้ได้นะสำหรับกลุ่มนี้โปสเตอร์ดูน่ากลัวนะเห็นแล้วแบบไม่อยากจะไป